อืม อ้าวแม่กำลังยกเวทอยู่เลยครับผม คุณรู้หรือไม่ครับ ยิ่งเราอายุเยอะขึ้นมากเท่าไหร่ เราต้องยิ่งยกเวทให้ช้าลงมากขึ้นเท่านั้นครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Dip ซี บี ดี Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Dip ซี บี ดี Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้นและโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at dip six pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้พวกเราชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเทคนิคการฝึกเวทเทรนนิ่งสำหรับคนที่อายุเยอะขึ้นแล้วนะครับ ในที่นี้คือตั้งแต่อายุ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า ขึ้นมานะครับผม ที่มีความสนใจในเรื่องของการฝึกเวทเทรนนิ่งที่มีคุณภาพนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับผมว่าการฝึกเวทเทรนนิ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับสำหรับคนที่มีเลขสี่นำหน้าอย่างพวกเรานะครับผมโค้ชปูแน่นก็ สี่สิบห้า แล้วนะครับ แต่ทีนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าการฝึกเวทเทรนนิ่งนั้นมันจะมีการฝึกที่หลากหลายจังหวะมากนะครับ และโดยส่วนใหญ่ครับผม tempo ที่มักใช้กันในยิมก็คือเป็น standard tempo คือการแบบยกแบบระเบิดออกไปใช่ไหมครับ ผ่อนช้า สอง วินาทีแล้วออกแรงดันปั้มนะครับ หนึ่งถึงสอง วินาทีครับ ซึ่งนั่นก็คือเป็นตัวของ tempo ที่เรียกว่าสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้จริงๆครับ แต่ทีนี้พอเวลาเราอายุเยอะขึ้นครับ การใช้ standard tempo หรือว่าการใช้การยกแบบ power คือแบบยกแบบระเบิดขึ้นมาครับกลับส่งผลเสียต่อตัวของเอ็นข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อของเราโดยตรงเลยนั่นเองครับผม ดังนั้นครับ ตัวของเทคนิค slow tempo จึงเป็นหัวใจสำคัญของการฝึกเวทของคนในวัยนี้นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการเทคนิคและก็ประโยชน์ของมันจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลกันลึกๆกันดีกว่าครับ ไปไปดูกัน ต้องขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ บวกที่เริ่มเข้ายิมนะครับ มักจะล้มเลิกหรือว่าสุดท้ายก็คือต้องหยุดออกกำลังกายไป เป็นเพราะว่ามักจะเจอกับอาการบาดเจ็บกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับลองนึกดูนะครับ ผมพูดเรื่องนี้มาหลายคลิปเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าสมมติคุณเป็นคนที่เคยออกกำลังกายมาก่อน หรือว่าคุณเป็นคนที่กรำศึกหนักมาก่อนครับผม ร่างกายของคุณถูกใช้งานมานานมากแล้วนะครับ ถึง สี่สิบ ปีด้วยกันนะครับ ทีนี้นะผมตัวของเอ็นข้อต่อกล้ามเนื้อครับผมนะครับ มันจะมีความล้านำอยู่แล้ว หรือว่ามีตัวของคุณภาพที่เสื่อมลงเป็นเงาตามตัวอยู่แล้ว จริงไม่จริง ดังนั้นครับการที่เราไปฝึกแบบขยี้การฝึกหนักตามสไตล์วัยรุ่นนะครับผมหรือว่าไปจับกลุ่มกับพวกคนที่มีความแข็งแรงสูง แล้วเราก็ไปเล่นตามเขาครับ ส่งผลทำให้คนอายุ สี่สิบ บวกต้องบาดเจ็บ แล้วก็ต้องหยุดออกกำลังกายไปครับ และสุดท้ายพอกลับมาออกกำลังกายใหม่กลับพบว่าการออกกำลังกายมันแย่ลงเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บเรื้อรังคอยรบกวนเขาอยู่ มันเลยทำให้การพัฒนาร่างกายของคนกลุ่มนี้ครับ มันเชื่องช้าหรือไม่เกิดขึ้นเลยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับจังหวะในการยก tempo ในการยกสำหรับคนที่เลขสี่นำหน้า หรือว่าคนที่อายุเยอะขึ้นนะครับผมมีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะบางทีครับการที่เราไปจับกลุ่ม หรือไปออกกำลังกายเหมือนกับคนที่แข็งแรงแล้วครับ มันกลับส่งผลตรงกันข้าม อย่างที่คุณอยากได้ นั่นคือความแข็งแรงที่คุณต้องการนั่นเองครับ ตอนนี้หลายคนอาจจะเถียงผมในใจอยู่นะครับว่าเฮ้ยโค้ชมึงจะเวอร์เกินไปหรือเปล่าฉันก็ดูยกได้ปกติดีไม่ได้เป็นการบาดเจ็บอะไรใช่ไหมครับคือผมไม่บอกเหตุผลหลักๆเลยครับสำหรับคนที่อายุเลขสี่นำหน้านะครับผมที่ต้องการฝึก weight training อย่างยั่งยืน แล้วก็พัฒนาตัวของกล้ามเนื้อออกไปได้ยาวๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บครับซึ่งสี่เหตุผลนั้นมีอะไรบ้างมาดูกันครับข้อที่หนึ่งครับผมคือมันช่วยให้เราสามารถลดแรงกระแทกต่อข้อต่อได้นั่นเองครับการที่เรายกแบบเชื่องช้านะครับผมการที่เราควบคุมจังหวะในการยกเป็นอย่างดีครับส่งผลทำให้ตัวของข้อต่อของเราได้รับการปกป้องร่วมไปด้วยครับเพราะว่าบางทีครับผมการกระชากครับการออกแรงเร็วนะครับส่งผลทำให้ตัวของเอ็นและข้อต่อของเราครับมันทำงานหนักมากเกินไป หรือในบางกรณีคือตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันมีความพร้อมที่ไม่มากพอ ก็ส่งผลทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของคุณมีอาการปริฉีกขาดเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆนะครับ ดังนั้นการยกแบบ slow control การควบคุมจังหวะ การยกที่มีคุณภาพ การเน้นไปที่แรงต้านที่เกิดขึ้นบนกล้ามเนื้อของคุณแบบเพียวๆครับ จะส่งผลทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของคุณครับมันสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และคุณจะสามารถพัฒนาตัวของกล้ามเนื้อได้ อย่างไม่รู้จบในวัยเลขสี่นำหน้านี้เองครับ มาในเหตุผลที่สองครับคือการยกช้าช่วยทำให้เราสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้ลึก และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ การยกแบบ slow tempo นะครับคือการที่เราดันออกไปช้าและผ่อนลงช้านะครับ ตัวของแรงต้านนะครับจะอยู่ในตัวของกล้ามเนื้อของเราเยอะมากนะครับ ซึ่งตัวของกล้ามเนื้อของเราเขาจะมีอยู่ สอง ชนิดหลักครับ ก็คือ type วัน muscle fiber และ type ทู muscle fiber ครับ ตัวของ muscle fiber ทั้ง สองตัวนี้ครับจะได้รับแรงต้านทั้งคู่นะครับ และจะต้องทำงานผสานกันอย่างต่อเนื่อง เลยส่งผลทำให้คุณสามารถที่จะพัฒนาตัวของกล้ามเนื้อได้ดีมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าคุณใส่แรงต้านที่มีคุณภาพเข้าไปในตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อของคุณในทุกอณูนั่นเองครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณยกเร็วใช่ไหมครับ ในบางครั้งในบางกรณีครับจะมีตัวของ type ทู muscle fiber เท่านั้นครับที่ทำงานครับ แต่ว่าตัวของ type วัน muscle fiber กลับไม่ได้รับการกระตุ้นร่วมด้วยครับ ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าก็ type วัน muscle fiber มันเป็นตัวของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับเรื่องของความทนทานไง มันสำหรับนักวิ่ง จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับต้องให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการฝึก weight training ก็ทำให้ตัวของ type วัน muscle fiber ซึ่งเป็นตัวของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับความทนทานเนี่ยนะครับมันทำงานร่วมด้วยเช่นกันครับผม เพียงแค่เราต้องรู้เทคนิคว่าเราจะต้องกระตุ้นมันอย่างไรก็แค่นั้น เพราะฉะนั้นครับการยกช้าครับทำให้ตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อของคุณมันได้รับการกระตุ้นอย่างเต็มที่ทั้ง สอง ชนิดเลยนั่นเองครับ เล่นเวทก็หนักกินโปรตีนก็เยอะ แต่กล้ามไม่ยอมมาสักทีหนึ่งผมขอแนะนำ L-Leucine ที่ช่วยทำให้คุณพัฒนากล้ามได้เร็วขึ้นครับ Leucine คือกรดอะมิโนตัวหลักที่กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อโดยตรง ช่วยให้ร่างกายดึงโปรตีนที่กินไปใช้ได้อย่างเต็มที่ ฟื้นตัวไวเล่นหนักแค่ไหนก็ไม่แผ่ว สูตรของ Six Pack Lab เป็น Leucine ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสม บี ซี เอ เอ และไม่มีการเจือน้ำตาล ไม่ใส่สารแต่งสีทำให้ร่างกายดูดซึมได้อย่างเต็มที่ หากคุณอยากได้ตัวของ L-Leucine เป็นตัวช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อให้เร็วขึ้น มีจำหน่ายแล้วที่ Shopee หรือสามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอท Six Pack Lab ตรงนี้ได้เลยครับ มาในข้อที่ สาม ครับ นั่นคือมันเพิ่ม time under tension หรือว่าระยะเวลาที่กล้ามเนื้อเจอกับแรงต้านได้นานขึ้นนั่นเองครับ ลองนึกถึงตัวของจังหวะการยกแบบปกตินะครับ เวลาที่เราออกแรงดันปึ้งใช่ไหมครับ แล้วเราผ่อนลงมา สอง วินาทีแล้วดันปึ้งออกไปครับ ร่างกายก็เจอกับแรงต้านเหมือนกันครับ แต่ในระยะเวลาที่สั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกแบบ slow tempo นะครับผม คือเราดันช้านะครับ แล้วเราผ่อนช้าตามไปด้วยนะครับ ตัวของกล้ามเนื้อของเราจะเจอแรงต้านทั้งขาไปและขากลับ และระยะเวลาที่ตัวของกล้ามเนื้อจะต้อง work หรือต้องทำงานครับผม มันจะนานกว่าการยกในรูปแบบธรรมดา หรือว่าการออกแรงระเบิดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับพอเวลาที่เราใส่ตัวของแรงต้าน ที่มีคุณภาพแบบนี้เข้าไปในตัวของกล้ามเนื้อครับ จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า microscopic tear หรือว่า micro tear ตรงนี้นะครับทำให้ตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อครับมีความปริฉีกเสียหายเล็กๆ น้อยๆครับทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเราสามารถพัฒนาขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นมากกว่าตอนที่คุณยกเร็วด้วยซ้ำนะครับโดยในงานวิจัยครับที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร European Journal of Applied Physiology จะทำเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ ค้นพบว่าการที่เราฝึกในรูปแบบของ muscle damage ก็คือการฝึกแบบ eccentric ก็คือการฝึกในจังหวะที่ช้าในจังหวะที่ผ่อนนะครับ ส่งผลทำให้ร่างกายมีการสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีคุณภาพสูงอย่างมีนัยสำคัญครับ เพราะฉะนั้นครับเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว ลองปรับจังหวะในการยกดูครับ แล้วคุณจะรู้เลยว่าการยกที่มีคุณภาพมันหน้าตาเป็นอย่างไร และมาในข้อที่ สี่ ครับ มันเป็นการฝึกให้ระบบประสาทคุณเรียนรู้การควบคุมการออกแรงที่มีคุณภาพสูงครับ คือคนที่ฝึก weight training ครับ มักจะมีสิ่งที่พลาดไปก็คือตรงนี้แหละครับ ก็คือการฝึกระบบประสาทของกล้ามเนื้อของเขาครับ การที่เรายกเร็ว การที่เรายกแบบหนักมากๆ ในจังหวะที่แบบเป็นแรงระเบิดครับผม มันจะทำให้เรามีความแข็งแรงขึ้นก็จริงครับ แต่การ control การควบคุม การที่เราจะใส่คุณภาพเข้าไปในตัวของกล้ามเนื้อของเรา ก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ เพราะว่าเรามัวแต่โฟกัสการขยับเหล็กจากจุด A มาจุด B แค่นั้น แต่เราไม่เคยสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างทางของจุด A มาจุด B เลยว่ามันจะมีแรงต้านมากน้อยแค่ไหนครับ ดังนั้นครับผมนอกเหนือจากเรื่องของการกระตุ้นกล้ามเนื้อที่มีประสิทธิภาพแล้ว ตัวของระบบประสาทของเราก็ได้รับการกระตุ้นร่วมไปด้วยทำให้ตัวของคุณครับมีความแข็งแรงแบบทั่วแผ่นของจริงเลยครับผมมากกว่าตอนที่คุณยกแบบออกแรงระเบิดเป็นไหนๆเลยครับ แล้วทีเนี้ยไอ้วิธีการยกแบบ slow tempo เนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแบบง่ายๆแล้วนะครับ จะได้เอาไปปรับใช้กันได้เลย หลังจากที่ดูคลิปนี้จบนะครับผม สมมุติว่าผมจะยกในท่า dumbbell bicep curl ใช่ไหมครับ เราก็จะมีการยกถ้าเกิดว่าเป็น tempo หรือว่าจังหวะในการยกปกติเรายกแบบนี้คือ ปั้ง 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 นี่คือเป็น tempo ที่สวยแล้วนะครับ ที่คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะฝึกในรูปแบบของ slow tempo ครับ คือเราจะทำการบีบขึ้นมานะครับสองวินาที หนึ่ง สอง ผ่อนลง สามถึงสี่ วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปต่อปุ๊บ หนึ่ง สอง ผ่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ บีบใหม่ หนึ่ง สอง ผ่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้ก็ถือว่าเป็น tempo ที่มีคุณภาพที่ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันทำงานได้หนักขึ้นแล้วครับ และถ้าเกิดว่าคุณ apply ล่ะ คุณมีการปรับใช้ในท่า overhead press บ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับขึ้นขึ้นไป หนึ่ง สอง ผ่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ดัน ชุบนะครับ ผ่อนช้านะครับ ค่อยๆส่งขึ้นไปครับ ปึ๊บ drive ขึ้นไปและค่อยๆผ่อนนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะผม เน้นการควบคุม เน้นการ control นะครับ จะไม่มีการแบบปั้ง ปั้ง ปั้งแบบนี้นะครับ หรือแม้แต่ท่า lateral raise ครับผมก็คือเป็นแบบนี้เหมือนกัน สอง วิ ผ่อน สาม วินาทีนะครับ ขึ้นไป สอง วิปึ๊บแบบนี้นะครับ ผ่อน สาม วินาทีถึง สี่ วินาทีนะครับผม การทำแบบนี้ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันทำงานหนักมากกว่าจริงไม่จริงนะครับ ดีกว่าการที่คุณไป ไป ไป ไปนะครับ ใส่ volume เข้าไปอย่างเดียวแต่ไม่ได้ใส่คุณภาพนะครับ ดังนั้นครับผมการยกที่มีคุณภาพมันหน้าตาเป็นแบบนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นครับสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ ขึ้นมาหรือว่าคนที่มีอายุเยอะขึ้นแล้วนะครับผมก็ให้คุณฝึกในรูปแบบที่เน้นเรื่องของความฉลาดในการยกดีกว่าครับ เพราะว่าการสร้างกล้ามเนื้อสำหรับคนวัยนี้ครับก็ถือว่ายากแล้วใช่ไหมครับทั้งในส่วนของฮอร์โมนที่ลดลงตัวของมวลกล้ามเนื้อที่น้อยลงนะครับผมรวมไปถึงไลฟ์สไตล์ของเราที่มันมีงานที่เยอะมากหรือว่าความรับผิดชอบที่เยอะครับกว่าจะเข้ายิมมาได้แต่ละครั้งครับโอ้โหต้องแบ่งเวลามายากแสนเข็ญนะครับและพอมาเข้ายิมปุ๊บนะครับไปยกตามวัยรุ่นกลายเป็นว่าเราเจ็บซะงั้นเลยส่งผลทำให้คุณนะครับไม่สามารถพัฒนาในส่วนของสุขภาพ หรือว่ารูปร่างของคุณได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับผมการยกอย่างฉลาด การยกในรูปแบบของ slow tempo การที่เรารู้ตัวเองว่าเราอยู่ในจุดไหน และการที่เราทำให้ตัวของทุก session ของเรามีคุณภาพมากที่สุดครับเป็นสิ่งสำคัญที่คนอายุเลขสี่นำหน้า หรือคนที่อายุเยอะขึ้นครับผมจะต้องนำมาใส่ใจและใส่ตัวของโปรแกรม อันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดผมชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ